อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนดึกดึกค่ำๆของวันที่ สอง มีนาคม หกสิบสี่ ตรงกับวันอังคารนั่นเองเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของจับคู่เด่นล่างแอดลี่จากย่าโมออกศึกนะครับเลขดับหลักสิบหน่วยบนหลักแรกพบแล้วก็ดับดอกชบาดอกแก้วนะครับหลักสิบบนแอดสตางค์หลักหน่วยบนแต๋วจ๋าแล้วก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนแอดชนะพลนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกๆท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เนาะในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เลยนะครับผมซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสิบสี่ เนาะก็จะเป็น สิบ เลขเด็ดเลขดังนะครับก็จะมีอ่าหกหก หกห้า เก้าแปดอ่าสองเก้า หกเจ็ด สี่หก แปดสอง สองหนึ่ง หกแปด แล้วก็แปดห้าเนาะในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่างทุกๆหลักดับคนรวยช่วยคนจนนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดเป็นงวดแรกเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เลยนะครับผมซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นเลขดับล่างเก้าทุกๆหลักเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่างทุกๆหลัก ดับคนรวยช่วยคนจนด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของผังเลขเด็ดนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขเด่นนะครับผมให้เข้าเลขเด่นบนล่างเจ็ดและก็แปดเนาะและก็นอกจากนี้ให้เข้าชุดจับคู่จากเลขเด่นทั้งสี่ชุดนี้ให้เข้าแปดสามเป็นตัวกลับของสองตัวบนและนอกจากนี้นะครับผมให้เข้าเจ็ดสาม สองตัวล่างตรงๆเลยในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสิบสี่ เนาะก็จะมีเลขเด่นบนล่างที่ให้มาจะมี เก้า หก หนึ่ง แล้วก็ ห้า นะครับแล้วก็จะมีเลขชุดจับคู่จากเลขเด่นทั้งสี่ชุดนี้อ่าก็เลขเด่นละ หก ชุดด้วยกันเนาะก็สามารถที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากผังเลขเด็ดด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขติดล่างของมันต้องมีอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็นเจ็ดเนาะและนอกจากนี้ให้เข้าชุดจับคู่ของสองตัวล่างเจ็ดสามนั่นเองอ่าในงวดหน้าก็มาตามต่อนะครับผมซึ่งในงวดนี้ก็จะมีเลขเด่นล่างที่ให้มาจะมีสามแล้วก็สี่นะครับแล้วก็จับคู่ได้จะมี ห้าสาม ห้าสี่ หกสาม แล้วก็ หกสี่ ประจำในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสิบสี่ นี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขติดล่างอาจารย์ต่อกฤษณะด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของโฉมงามตาเป็นชุดตัดเนาะในงวดที่ผ่านมาชุดตัดก็ถือว่าไม่เข้าในงวดหน้าก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้จะมี สามเจ็ด นะครับผม สามเก้า หกเจ็ด หกเก้า แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็ เก้าเจ็ด เก้าเก้า นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดตัดโฉมงามตาด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของคู่โต๊ดสองตัวบน มาสองคู่ในแถวด้วยกันอาจารย์เก้านะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าคู่ตัวบนจะเป็นสามแปดและก็ห้าแปดเนาะอ่าในงวดนี้ก็มาลงข้อมูลให้แล้วนะครับผมจะมีทั้งหมดยี่สิบห้าชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่สี่สองจนถึงศูนย์เก้าก็จะมีตามนี้สามารถที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากมาสองคู่ในแถวด้วยกันคู่ตัวบนอาจารย์เก้าด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างเงินไหลมาเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็นเจ็ดสลับออกล่างเจ็ดสามก็เข้าเจ็ดหลักสิบในงวดนี้จะมีเด่นล่างหนึ่งแล้วก็หกที่ให้มาในงวดนี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างเงินไหลมาด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นเห็นชัดเนาะเป็นเลขเด่นบนที่ชูนิ้วโป้งออกมาเนาะ นี่ว่าที่ผ่านมาให้เข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนสามแล้วก็แปดเนาะในงวดนี้ก็ มาอัปเดตให้แล้วจะมีเลขเด่นบนสี่และก็เก้าในงวดนี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนเห็นชัด ข้อมูลนี้ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนแอดชนะพลนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้าหลักหน่วยบนจะเป็นแปดเนาะในงวดนี้ก็ มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับจะมีเลขเด่นสิบหน่วยบน เจ็ด หก สี่ และก็หนึ่งนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยบนแอดชนะพลด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยบนอาแปะเนาะในงวดที่ผ่านมานี้นะครับผมให้เข้าห้าหลักร้อยของสามตัวบนสลากออกบนห้าสามแปดในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งอ่าวันที่สิบหกมีนาคมหกสิบสี่เนาะจะมีหลักร้อยบนให้มาที่สาม สี่ ห้า แปด เก้า และก็หนึ่งเนาะหกตัวด้วยกันในงวดนี้ใครที่ชอบก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขหลักร้อยบนอ่าอาแปะด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของหลักสิบบนแอดสตางค์นะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้าสามหลักสิบของสามตัวบนสลากออกบนห้าสามแปดเนาะในงวดนี้ก็ มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับผมจะมีหลักสิบบนหนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า แล้วก็สามนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหลักสิบบนแอดสตางค์ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดเต็มสิบหกชุดกำลังดีอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเจ็ดสามนะครับผมให้เข้าเจ็ดสามอ่าสองตัวล่างตรงๆและนอกจากนี้ถ้าใครซื้อบนด้วยนะครับให้เข้าแปดสามเป็นตัวกลับของอ่าสองตัวบนด้วยเนาะอ่าในงวดนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับผมจะมีจะมีทั้งหมดสิบหกชุดด้วยกันเนาะสิบหกชุดกำลังดีตั้งแต่สามหนึ่งจนถึงเก้าแปดเลยนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของหลักหน่วยบนแต๋วจ๋า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าหลักหน่วยบนจะเป็นแปดสลักออกบนห้าสามแปดเนาะในงวดนี้ก็ มาลงข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วจะมีหลักหน่วยบน สาม หก แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แล้วก็เก้านะครับตัดเลขศูนย์ สอง และก็ห้าออกไปจากหลักหน่วยบนแต๋วจ๋าในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหลักหน่วยบนแต๋วจ๋าด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดจับคู่เด่นจากแอดลี่ยาโมออกศึกนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าชุดจับคู่สามเจ็ดเป็นตัวกลับของสองตัวล่างเนาะในงวดหน้าก็แอดลี่ก็มาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วนะครับจะมี เลขเด่นล่างจับคู่ได้สามสอง สามหกนะครับเด่นหกจะมีหกสอง หกสี่เด่นสี่จะมีสี่สอง สี่หกแล้วก็เด่นเก้าจะมีเก้าสองแล้วก็เก้าห้าประจำในงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสิบสี่นี้นะครับใครที่ชอบของอชุดจับคู่เลขเด่นล่างจากแอดลี่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดจับคู่ล่างจากแอดลี่ยาโมออกศึกด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของคู่โต๊ดบนไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้าคู่โต๊ดบนหรือว่าชุดสองตัวบนสามแปดนั่นเองในงวดนี้ก็ มาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วนะครับจะมีหนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองเก้า สองหก สองเจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัสสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับหลักสิบบนรักแรกพบดับหลักสิบบนดับดอกแก้วและก็ดับหลักหน่วยบนดอกชบาเนาะซึ่งทั้งสามชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านทั้งสามชุดเลยในงวดหน้าก็มาอัปเดตข้อมูลให้นะครับ รักแรกพบจะเป็นเลขดับหลักสิบบนศูนย์ ดับดอกเลขดับหลักสิบบนดับดอกแก้วให้มาที่เลขดับหลักสิบบนสามแล้วก็จะเป็นชุดนี้จะเป็นเลขดับหลักหน่วยบนดอกชบาเนาะจะเป็นห้าในงวดนี้นะครับ ใครที่ชอบของทั้งสามชุดนี้ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับป้าแมวด้วยนะครับ
แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ